ฮะเนซึโกะแย่แล้ววันนี้มีสอบยังไม่ได้อ่านหนังสือเลยทำยังไงดีเนี่ยทำยังไงดีนึกออกแล้วเดี๋ยววันนี้ขอยายปูเป้ลอกดีกว่า ยายปูเป้ เฮ้ยวันนี้ก็ยังไม่มามีสอบก็ยังไม่มาอีกเหรอเนี่ยมาสายเกือบทุกวัน
ลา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  Good morning จ้าเนซึโกะ
ยายปูเป้วันนี้มีสอบ
มีสอบจำผิดแล้วสอบพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์แล้ววันหยุดเรามีสอบทุกวันศุกร์จะไม่ได้เหรอ
ฮะวันนี้วันศุกร์เหรอ
ใช่
ฮะทำยังไงดีทำไงดีทำไงดีวันนี้วันศุกร์วันนี้วันศุกร์อ๋อวันศุกร์ก็ต้องเอากระปุกไปใส่กระเป๋ามีกระปุกก็ปะละเราอะ
ไม่มีเธอเป็นไรเนี่ย
ไม่เคยได้ยินเหรอวันนี้วันศุกร์ต้องเอากระปุกไปใส่กระเป๋าพรุ่งนี้วันเสาร์ก็กระเป๋าไปใส่กระปุกไง
มุกอะไรเนี่ยฉันยิ่งเครียดอยู่นะ
จะสอบแล้วทำไงดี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 จะสอบแล้วจะสอบแล้วโอ้ยทำไงดีทำไงดีเฮ้ยนึกออกแล้วนึกออกแล้วเนซึโกะ
จะสอบแล้ว
วันนี้ฉันลอกเธอนะเธอเรียนเก่งกว่าโอเคไหม
มาลอกฉันได้ยังไงล่ะวันนี้ฉันก็ไม่ได้อ่านหนังสือฉันกะมาลอกเธอเนี่ย
ฮะกะจะมาลอกฉันเนี่ยนะแย่แล้วแย่แล้วทำไงดีทำไงดีสอบตกแน่เลยอะทำไงดีโอ้ยเตรียมตัวตอนนี้ทันไหมเนี่ยเตรียมตัวทันไหมอะหลบสิหลบสิฉันยังตัวเล็กๆอยู่โอ้ยเตรียมตัวทันไหมเนี่ยโอ้ยสอบวิชาอะไรนะเนซึโกะ
ก็ทุกวิชาไงทุกวิชาเลย
โอ้ยตายแล้วฉันต้องรีบท่องสูตรคูณก่อนฉันต้องท่องสูตรคูณก่อนโอ้ยแม่เจ็ดแม่เจ็ด
หนึ่ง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 สองหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดโอ๊ยทำไม่ได้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแม่เจ็ดท่องไหนนะเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองเก้าเจ็ดสามสิบเจ็ดสี่สิบห้าเจ็ดห้ายี่สิบโอ๊ยตายแล้ว
โอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วสอบตกกันทั้งคู่แน่เลย
สอบตกกันทั้งคู่แน่ๆเลยอย่างนี้เนซึโกะต้องลอกข้อสอบแล้วเดี๋ยววันนี้ต้องสอบแต่งประโยคนี่จะพอจะโพยเลยเสร็จแล้วก็ต้องซ่อนเอาไว้แบบนี้ดีกว่า ตึงตึงตึงโอ้พิษเห็นชัดเกินไป ตรงนี้ดีกว่านี่ใส่เข้าไปเลย แค่นี้ก็ไม่มีคนเห็นแล้ว เอ้าแขนแขนจะถ่ายไปไหนเนี่ย โอ้ได้ก็กินเอาไปก่อน ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยนี่ไงฉันเจอทางออกแล้วฉันเจอทางออก เจอทาง นี่กลับมาแล้ว
เนซึโกะเธอเป็นอะไรของเธอนี่ยุกยิกยุกยิกอยู่ได้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรโพยเพยฉันไม่ได้จดฉันไม่ได้ซ่อนทั้งนั้นแหละเธอไม่ต้องมาสงสัยฉันนะ
อะไรเนี่ยเนซึโกะฉันจะสงสัยเธอก็ตอนนี้แหละ
ไม่มีไม่มีไม่ต้องสงสัยไม่ต้องสงสัย
เอ้าก็บอกว่าไม่ได้สงสัยอะไรเนี่ย
เอานักเรียน
เอากระดาษขึ้นมา
วิชาแรกแต่งประโยคมากันคนละห้าประโยคนะแต่งเป็นภาษาอังกฤษนะ
ไป ภาษาอังกฤษด้วยโอ้ยภาษาไทยยังนึกไม่ออกเลยจะเอาประโยคภาษาอังกฤษ
เฮ้ยโชคดีนะ
หืมเนซึโกะทำได้เหรอ ขอลอกมั้งดิ
ไม่ได้ไม่ได้อย่าลบฉัน เสร็จแล้วดูโพยต่อดีกว่า มันเขียนว่าอะไรเนี่ย I have a toy
โหยทำไมเนซึโกะถึงเก่งขนาดนี้นะเขียนไม่หยุดเลยดูสิ อุ๊ย กระดาษอะไรเหลืองๆอ่ะฉันเห็นนะฉันเห็นนะฉันเห็นนะอุ๊ยฉันจะฟ้องครู
อะไรเดี๋ยวฉันกินเลยดีกว่า
เอาออกมาเอาออกมา
นี่ครูคะยายปูเป้กูข้าสอบ
ฮะยายปูเป้
ยายปูเป้
ยายปูเป้ เธอลอกข้อสอบแล้วเนี่ยฮะโอ้โห จดคำตอบ เข้ามาในห้องสอบ
ของเนซึโกะ
ทุจริตนี่
อะไรอะไร
เนซึ
ยายปูเป้
เขากินเข้าไปด้วยค่ะ
เนซึโกะ
กินก็ไปด้วยโอ้ยังเปียกๆอยู่เลยยี่ ยายปูเป้ เธอเธอตกวิชานี้เธอตกวิชานี้
ของเนซึโกะไม่ใช่ของหนู
ขอบยายปูเป้ค่ะเห็นว่าเขาวางกันตรงโปค่ะตรงโปเขาวางตรง
อ๋อเหรอซ่อนไว้ตรงไหน
ตรงโป
อ๋อซ่อนไว้ตรงโบใหญ่ๆนี่ใช่ไหมโอ้โหถึงว่าสิโบใหญ่อย่างนี้ถึงซ่อนข้อสอบได้ ต่อไปเป็นวิชาภาษาไทยอักษรกลาง มีกี่ตัวอะไรบ้าง
โอ้ยอักษรกลางยากจังเลยใครจะไปรู้มีตั้งหลายตัว
โอ้โหแค่อัดสอนการเตรียมตัวมาแล้วสบายเลยชิโนบุช่วยเนซึโกะหน่อยนะ ไก่จิกเต็กใต้บนปากโอ่งสบายละสบายละ อะไรยายปูเป้ ไปกินน้ำมีอะไร
เอ้าฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรจะกินก็กินไปสิ
เออเออก็ฉันจะกินน้ำอ่ะกินแล้วนะกินแล้วนะ
อุ๊ยอะไรเอเนสโกะเต็ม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 
จะไปไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้
เอามามา
ไม่ได้
เห็นนะฉันเห็นนะโอ้โห
ฮะครูขา ยายปูเป้
อะไรกันอีกล่ะเนซึโกะฮะ
ยายปูเป้ ดูสิคะยายปูเป้เอารองเท้ามาแพ้เขาอย่างแล้วก็ฟองค่ะเมื่อกี้เขาดูนะคะแบบนี้เนี่ย
อะไร อะไรฮะดูดิกระติกน้ำอะไร
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรค่ะ
ฮะ อะไรเนี่ยยายปูเป้เดี๋ยวเราข้อสอบอีกแล้วใช่ไหม
กระติกน้ำของเนซึโกะอันนี้มันเป็นของเนซึโกะ
ของเนซึโกะก็ต้องอยู่กับเนซึโกะสินี่มันอยู่กับเธอ
ของเนซึโกะ
อะไรเนี่ยยายปูเป้เธอสอบตกวิชานี้
ไม่ใช่ของหนู
ถึงแม่จะไม่มี
โอ้เนซึโกะอ๋ออะไรเนี่ยนี่ตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้ค่ะไม่รู้
คอควายคอคนอ๋อ เธอก็คงตกเหมือนกันนะไม่ได้อ่านหนังสือมาสิเนี่ยฮะ
ยายปูเป้นะยายปูเป้จับได้ตลอดครั้งนี้ต้องซ่อนอย่างนี้แหละ กล่องดินสอรหัสลับ หืม นี่เลยวิชาเลข ฉันไม่พลาดแน่
อ้าวเขียนสูตรคูณแม่ห้า
โอ้ยใครจะไปจำได้ท่องได้แต่แม่สองตายแล้วต้องแม่ห้าทำไงดีอะเนี่ย
<laughs> สบายใช่ละกล่องดินสอแห่งความลับของฉัน อยู่ตรงนี้เลย ดูกันดูกัน ดูกันดูกันให้ยายปูเป้เห็นดีกว่า ฉันพกมาเพื่ออะไรเนี่ยมันมีเครื่องคิดเลขอยู่แล้วเธอเอ้ย มันต้องกดอะไรนะเครื่องคิดเลขเนี่ย
เนซึโกะเธอทำอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรอะไรเมื่อกี้ฉันเห็นฉันเห็นอยู่ในนี้เธอเปิดแล้วเธอทำอะไรอ่ะ
อะไร เปิดไปสิ
เธอทำอะไรอ่ะเมื่อกี้เนี้ยฉันเห็น
อ๋อฉันเหรอฉันดูกระจกในนี้ไม่มีกระจกฉันก็เลยดูว่า
เปิดสิฉันอยากดูกระจกด้วย
ไม่ได้หรอก
ฉันจะดูกระจก
เพราะกระจกฉันมัวแล้วเมื่อกี้ฉัน ใส่มันจนมัวแล้วแหละ
มัวฉันก็ดูได้เปิดสิ
แต่แว่นเธอมัวแล้ว
มัวฉันดูได้หมดนี่เธอต้องแอบ จดข้อสอบมาใส่เกาหลีสองมาอีกแล้วใช่ไหม
เออแต่ฉันทำก็ได้ไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่ง เฮ้ยจำไม่ได้อะคืออะไรจำไม่ได้จริงๆอะไรนะ อะไรนะหนึ่ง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 เหรอ ไม่ใช่อะ ขอโทษจำไม่ได้
เมื่อกี้เธอยังเปิดอยู่เลย
แต่ครั้งนี้จำไม่ได้แล้วไงเมื่อกี้มันอยู่ดีๆมันก็เปิดเองอะ
มีอะไรสองคนทำอะไรกันยุกยิกยุกยิก
ก็เนี่ยค่ะเขาเผา
เด็กจะเกาะซ่อนอะไรไม่ได้เกาะดินสอค่ะคุณครู
ก็กำลังดูกระจกอะค่ะเนี่ยค่ะ
อ่ะ
ยายปูเป้เขามาหาว่า ลอกข้อสอบเลยค่ะ
อะไรเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมเขาไม่มีอะไรเลยมีอันนี้ใสๆครูก็เห็นนะคะว่ามันไม่มีอะไรเลยมีแต่ที่เช็ดแว่นเนี่ยเห็นใช่ไหมคะนั่นก็พอแล้วค่ะที่ของหนู
นี่ทำตัวลับลับล่อล่อกันทั้งสองคนเลยนะวิชานี้ตกกันทั้งคู่
โอ้ย
แล้วอยู่ดีๆหนูก็ตกได้ยังไง
ก็มาหาฉันนี่ว่าฉันตก
เธออะตกอยู่แล้วไม่ได้อ่านหนังสือ ส่วนเนี่ยก็ทำตัวลับลับล่อล่ออะไรเนี่ยฮะไม่รู้ครูปรับตกไปเลย
ให้สักหนึ่งคะแนนได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้คะแนนเลย
ขอเธอเลยนะไอ้เนซึโกะ
เพราะเธอสิเธอเธอยังไงเธอก็ตกอยู่แล้วเธอไม่ได้อ่านหนังสือ แย่เลยสอบตกและ ครั้งนี้ต้องทำให้จับไม่ได้ นี่เลยที่เราที่สอซ่อนไว้ในนี้แหละ
ต่อไปวิชาศิลปะ วาดรูปรถไฟมากันคนละหนึ่งขบวนสิ
รถไฟว่ายังไงอะรถไฟ นึกไม่ออกเลยอะหน้าตาเป็นยังไงอะรถไฟ
ตีนะเราเตรียมมารถรถไฟใช่ไหมอืมรถไฟใช่ไหมรถไฟ รถไฟต้องวาดแบบนี้ แต่เอารถไฟแบบไหนดีนะรถไฟหน้าหมาดีกว่า
มันไฟมันจะต้องอยู่ตรงไหนอะตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย รถก็ต้องมีล้อแล้วก็เป็นไฟ
ไม่ได้จดมาอย่างชัดทำไม่ได้หรอกนี่รถไฟหน้าหมา นี่สวยงาม อย่ามาลอกนะ
อะไรอะนั่นมันรถหมาแล้วมันไม่ใช่รถไฟ
มันคือรถไฟ
ไม่ใช่รถไฟมันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องมีไฟ
เธอจะมาเถียงฉันได้ยังไงอย่างฉันเนี่ยรถไฟนี่เป็นรถไฟหมา
ไม่ใช่รถไฟยังไงก็ต้องมีไฟแบบนี้แบบนี้
เธออย่ามาเถียงฉันฉันจดมานี่ไงดูสิ
ฮะเธอจดข้อสอบเข้ามาอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่
อะไรอะเธอทำอะไรอะ
อะไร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 เนซึโกะแม่ปูเป้ทำอะไรกันฮะ
เมื่อกี้
เนซึโกะจดข้อสอบศิลปะมาค่ะ
ไม่ใช่ค่ะมันง่ายขนาดนี้จะไปโจทย์ใครเนี่ยดูสิคะดูของยายปูเป้สิคะ
เนซึโกะจดมาเนซึโกะจดมาอยู่ไหน
อะไรอ่ะนี่นี่นี่อะไรเนี่ย
นี่เมื่อกี้ยายปูเป้โยนมาให้ค่ะ
รถไฟ
ยายปูเป้โยน
เนซึโกะ
เนซึโกะ
ทำไมเธอเป็นเด็กแบบนี้
รถไฟดูไปอย่างนี้
โอ้
นี่มันหมา
โอ้ เอ้าทำไมจดมาแล้วทำไม่เหมือนนี่เธอลอกแล้วยังไม่เหมือนอีกเหรอเนซึโกะ
ไม่อยู่มันตกอ่ะ
เนซึโกะเธอตกวิชานี้ ไหนดูสิ ยายปูเป้รถไฟ รถไฟด้านเธอเป็นอย่างนี้เหรอเธอก็ตกยายปูเป้
ก็นี่ค่ะรถนะคะรถแล้วก็มีไฟนี่ค่ะรถไฟ
โอ้ยนี่มันรถไฟไหม้แล้วโอ้ย
ซ่อนตรงไหนซ่อนตรงไหน โดนยายปูเป้จับได้หมดนี่ต้องซ่อนเข้าไปในนี้เลย โอ้ยข้อสอบ A ถึง Z ม้วนเข้าไปเข้าไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวโดนจับได้อีกคราวนี้จับฉันไม่ได้แน่
ต่อไปเป็นวิชาภาษาอังกฤษเขียน A ถึง Z
A ถึง Z โหยยากจังเลยทำไงดีอะ
สบายใช่ละเดี๋ยวฉันต้องค่อยๆดูนี่ ม้วนเลยดูไม่ได้ด้วยเนี่ย ม้วน เออ ดูอย่างนี้ก็ได้โอ๊ยอะไรเนี่ย
เอแล้วอะไรอะ ได้แค่เองอะ เอแล้วอะไรเนี่ย โอ้โหเขียนใหญ่อ้อเนซึโกะฉันเห็นนะ
อะไรเธอเห็นอะไรอ่ะ
ฉันเห็นเธอมีโพยมาอีกแล้วเธอหลบเปาะหลบไปตรงนี้
อะไร เฮ้ยอะไรไม่มีไม่มี
เอ้าอยู่ไอเดียข้าไม้ไผ่ทำไมเนี่ยฮะอยู่ไหนบอกมานะอุ้ยฉันเห็นอะไรแวบๆในไม้ไผ่ฉันเห็นอะไรแวบๆในไม้ไผ่
อะไรนะเธอเห็นอะไร
ครูขาครูขา
อะไรอะไรกันอีกแล้ว
อย่าโยนนะ อะไร
อะไร เด็กสองคนนี้อะไรกันเนี่ยฮะ
โอยมาอีกแล้ว
ไหนดูสิ
นี่ค่ะขอยายปูเป้ เนี่ยค่ะยายปูเป้อีกแล้วค่ะเขาซ่อนไปตรงในแ
ตรงไหนไม่ได้ซ่อน
นี่อะไรกันเนี่ยเนซึโกะ
ไอ้โหด
ฮะ นี่เธอขนาด A ถึง Z เธอยังต้องลอกข้อสอบกันอีกเหรอ
นี่ดูของยายปูเป้สิคะ
ฮะ
เรื่องแรกของจริงค่ะ
ไหนยายปูเป้ โอ้โห A ถึง Z
ก็ถูกไหมอ่ะจะเองเส้นอ่ะ
โอ้โห อะไรกันเนี่ยเธอตกนะยายปูเป้
บัตรของยายปูเป้ค่ะ
และเนซึโกะ เธอซ่อนอะไรกันนักกันหนาทำไมถึงเยอะไปหมดอย่างนี้ฮะอ๋อซ่อนมาในนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห สารภาพมาแล้วเธอสอบตก สอบตกกันทั้งคู่ครูไม่ให้ผ่านปสองนะทั้งสองตกซ้ำชั้นปสองไม่ใช่สิต้องลงไปเรียนปหนึ่งไม่ได้ลงไปเรียนอนุบาลกันเลยทั้งคู่ A ถึง Z จะเขียนไม่ได้เลย
โถยายปูเป้ทำฉันสอบตกไปเลย
ก็เธออะจดข้อสอบมาลอกแล้วข้อสอบมันไม่ดีแล้วเนี่ยนั่งในโรงเรียนให้มันน่ารักเรียบร้อยได้ไหม ห้ามลอกข้อสอบเราด้วยมันไม่ดีไม่งั้นฉันจะฟ้องครูตลอดเวลาเลยด้วย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ